ช่วงนี้แชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนที่หยิบมาฝากคุณผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะฮะมาฟังด้วยความบันเทิงนะฮะเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะฮะอย่าอะไรมากมายนะครับใช้พินิจวิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับแต่ของแบบนี้ก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะ นะครับคนที่ไม่เชื่อก็บอกว่าก็ไม่เชื่อจริงแหละนะครับคนที่ไม่เชื่อก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่เชื่อก็แม่นะฮะฟังแล้วแม่มันได้อารมณ์ดีว่ะนะฮะนะครับแต่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฟังเรื่องแบบนี้นะฮะเรื่องหลอนๆเนี่ยเวลาแบบนี้ ถ้าอยากจะฟังให้ได้อรรถรสเนี่ยก็บอกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวนะครับปิดห้องให้มิดชิดนะฮะเปิดไฟสลัวสลัว นะฮะถ้าเกิดว่ามีแอร์ในห้องก็เปิดแอร์ไอ้เย็นเย็นนะฮะถ้าเกิดไม่มีก็ปิดพัดลมเบอร์3ไปเลย นะครับให้เย็นนะฮะให้เย็นนะฮะแล้วก็เอาผ้านวมมาห่มนะฮะ <laughs> นะคลุมไม่หมดเลยนะฮะนะครับก็พยายามนะฮะนะครับจินตนาการนึกนะฮะนะครับว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์รับรองว่าได้อรรถรสจริงๆหลอนจริงๆนะฮะเรื่องนี้เอาละเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตนะฮะหยิบเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนะครับมาแชร์ให้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมให้ฟังมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงแล้วก็ บุคคลที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่เขาได้เจอมาเองนะฮะครับชื่อว่าป้าแอดนะครับแต่เหตุการณ์นี้ป้าแอดบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนนะฮะตอนนั้นที่ป้าแอดเนี่ยยังรับราชการอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกษียณแล้วนะครับ ผมไปฟังเรื่องนี้ของแกมาเนี่ยแม่น่าสนใจดีนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับอนุญาตนะฮะเรื่องนี้ก็มีเหมือนเดิมแหละคุณฟัง นะฮะนั่นก็คือเรื่องวิญญาณนะครับเรื่องความตายเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เลยต้องขออนุญาตนะฮะหยิบเรื่องนี้มาแชร์ให้ฟังกันนะครับเอาละเรื่องนี้นะฮะที่ป้าแอดแกนะฮะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาวมากๆนะฮะที่แกเล่ามาเนี่ยแต่ว่าผม นะฮะจะเอามาเฉพาะนะฮะ เนื้อให้มากที่สุดเลยกันนะฮะแล้วก็ให้มันชับให้มากที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็ให้เข้าใจกันทุกคนนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อหลายปีแล้วนะฮะนะครับป้าแอดเล่าให้ฟังนะครับตอนนั้นป้าแอดเนี่ยก็ยังรับราชการอยู่นะครับเป็นครู นะครับแล้วก็เพื่อนของป้าแอดเนี่ยก็เป็นทำงานอยู่ที่ เรือนจำแห่งหนึ่งนะฮะในกรุงเทพมหานครนี่แหละ นะครับแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับวันนั้นมีทีมงานของป้าแอดนี่แหละ นะครับเขาจะไปนะครับสร้างสีสันนะครับในคุกนะฮะหรือว่าใน ที่คุกแห่งนี้แหละนะครับ จะไปสร้างสีสันด้วยการเล่นดนตรีนะครับเพื่อที่จะให้นักโทษนะครับหรือว่าที่ถูกจำคุกอยู่ที่นี่เนี่ยเรือนจำที่นี่แหละเขาได้ชมกันเพื่อความสนุกนะครับร่วมกับเดิมไปทำบุญด้วยล่ะนะฮะวันนั้นเพื่อนของป้าแอดเนี่ยก็ชวนนะฮะชวนป้าแอดบอกว่าไปทำบุญด้วยกันไหม นะฮะไปที่เรือนจำด้วยกันไหม แต่ป้าแอดบอกว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครที่เขาจะอยากไปกันหรอกที่เรือนจำแต่ว่าด้วยความที่ไปทำบุญนะฮะก็เลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปนะครับเพราะว่าในเรือนจำที่นี่เนี่ยป้าแอดบอกว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ทำงานอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยตัดสินใจ ไปฮะ นะครับไปเรือนจำนี้นะครับเพื่อที่จะไปดูนะครับนักโทษด้วยนะฮะแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะครับไปสร้างสีสันร้องเพลงด้วยนะครับพอเข้าไปเนี่ยป้าแอดบอกว่าแม่นะครับแต่ชีวิตเลยตัวเองไม่เคยเข้ามานะฮะนะครับตอนแรกเนี่ยคิดนะก่อนที่เข้าไปเรือนจำเนี่ยคิดว่าต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ต้องสกปรกแน่เลยต้องนู่นนี่นั่นแน่เลยป้าแอดบอกว่าไม่ใช่นะฮะเข้าไปถึงเรือนจำที่นี่โอ้โหมันอลังการนะฮะ พอเข้าไปถึงในเนี่ยมันอลังการมากนะฮะสะอาดเรียบร้อยนะฮะนะครับนะฮะคนติดคุกเยอะจริงนะครับนักโทษเนี่ยเยอะจริงแต่ว่าเขาอยู่กันแบบเป็นระเบียบนะฮะแล้วก็ปลอยด้วยสะอาดด้วย นะครับเป็นแกบอกว่าแกเห็นเนี่ยแกภูมิใจแกว่าแกได้เข้ามาเนี่ยแกภูมิใจนะครับ ต่างกันที่คิดเลยตอนแรกคิดว่ามันต้องสกปรกแต่มันไม่ใช่นะฮะก็เลยพอเข้าไปถึงปั๊บนะครับก็คุยกับเพื่อนพูดคุยกับทีมงานเสร็จสรรพเรียบร้อยว่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสร้างนี่เนี่ยนั่นนะครับส่วนนะครับทางผู้คุมที่เรือนจำเนี่ยก็บอกว่าที่เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงจะเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ยหรือว่าจะไปทำธุระอะไรไหนเนี่ยในเรือนจำเนี่ย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะฮะถึงแม้ว่าจะเข้าไปห้องน้ำจะไปห้องน้ำเนี่ยต้องแจ้งก่อนนะฮะป้าแอ๊ก็บอกว่าได้ค่ะได้ค่ะนะฮะเดี๋ยวจะแจ้งบอกเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็มีนักโทษในเรือนจำเนี่ยเยอะเลยนะฮะก็มีผู้คุมอยู่ด้วยนะครับป้าแอ๊ก็เดินไปเดินมานะฮะเพื่อที่จะดูสอดส่องดูแลนะฮะดูว่ามันเป็นยังไงแล้วตาแกนะฮะตอนนั้นแกไปโฟกัสนะครับกับผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ฟัง นะครับซึ่งนั่งอยู่นะฮะตาแกโฟกัสปั๊บนั่งอยู่คนเดียวด้วย ป้าแอ๊บอกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากนะฮะนะครับอยู่ในชุดนักโทษนี้แหละนะฮะอยู่ในเรือนจำนะฮะนั่งอยู่ที่ม้านั่งตัวหนึ่งนะครับที่แกเดินผ่าน พอแกเหลือบตาไปเห็นนี่แกเหมือนว่าแก ยังไงไม่รู้นะฮะแกเข้าไปทักฮะ พอเข้าไปทักปั๊บเนี่ยก็ถามชื่อแซ่อะไรเรียบร้อยนะว่าเนี่ยน้องชื่ออะไรเลยคะป้าแอถามนะครับน้องคนพวกผู้หญิงคนนั้นก็พูดดีนะยิ้มด้วยพูดดีบอกว่าเนี่ยหนูชื่อพิมพ์ค่ะอ๋อชื่อพิมพ์เหรอนะฮะ ที่นั้นแหละพอถามแค่นั้นไม่พอฮะเป็นการที่นั่งคุยกันที่นี้นะฮะพอนั่งคุยเหมือนว่าแหมมันเกิดอะไรขึ้นกับป้าไม่รู้นะฮะไปนั่งคุยกับเขานะฮะนักโทษนะครับแต่แกก็เลยถามขึ้นมานี่จากว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ น้องพิมพ์เนี่ยมาอยู่ ในคุกเนี่ยเพราะอะไรเหรอโอแกถามอย่างนี้เลยนะแกถามไปนะครับนะฮะแกอยากรู้นะว่าเพราะอะไรถึงมาอยู่ที่นี่เพราะอะไรถึงมาติดคุก นะฮะเชื่อไหมว่าน้องพิมพ์นะครับผมเรียกว่าน้องพิมพ์แล้วกันนะ เขาเล่าให้ป้าแอดฟังนะว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ติดคุกอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าเขาไปฆ่า สามี นะฮะฆ่าสามีโดยที่ไตร่ตรองไว้ก่อนนะคิดไว้ก่อนว่าจะฆ่านะครับ ฆ่า นะฮะ แล้วมันเป็นไงอ่ะ ฆ่าทำไมต้องฆ่าป้าแอดก็ถามขึ้นไปอีกแกเล่าให้ฟังแกบอกว่าน้องพิมพ์เล่าให้ฟังมาว่าตอนนั้นเนี่ยน้องพิมพ์นะฮะกับแฟนของเขาคือสามีของเขานี่แหละนะฮะตอนนั้นรักกันมากมากนะฮะรักกันมากจริงๆเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ รักกันจริงๆเลยนะฮะไหนมาไหนก็ไม่ได้นะครับอย่างโน้นอย่างนี้ไปไหนก็ต้องไปสองคน นะครับกินข้าวก็ต้องกินพร้อมกันแต่พอมาอยู่ด้วยกันคุณผู้ฟัง น้องพิมพ์บอกว่าตอนนั้นพอมาอยู่ด้วยกันนะครับไม่ทันข้ามปีที่สอง รู้สึกว่าสามีตัวเองเนี่ยลายมันออกฮะ นะครับออกยังไง เป็นคนที่โหไม่ค่อยกลับบ้านนะครับบางทีไปเที่ยวนะครับไปที่อื่นเป็น 2-3 วันเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะกลับบ้าน นะฮะแล้วก่อนที่จะเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยบอกว่าไปกินเหล้าเมายาทุกวันเลย นะฮะเมาทุกวันนะครับเมาไม่พอ มาซ้อมฮะ มาซ้อมน้องพิมพ์นี่แหละ ซ้อมทุกวันทุกครั้งที่เมามาน้องพิมพ์ต้องโดนซ้อมทุกวันเลยฮะ นะครับซ้อมเท่านั้นไม่พอเวลาหายไปเป็นอาทิตย์เลย หายไปไหนไม่รู้โดยที่ภรรยาไม่รู้น้องพิมพ์ไม่รู้ นะฮะน้องพิมพ์ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนะฮะตัวเองก็อยู่ทำงานไป แต่ที่ทำให้น้องพิมพ์โกรธแค้นมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม โกรธเพราะว่าเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะฮะคุณไปไหนมาไหนคุณไม่บอก แต่พอคุณมาปั๊บคุณมาซ้อมเนี่ยซ้อมน้องพิมพ์เกือบตายมาหลายครั้งแล้วพิมพ์บอกว่าอย่างนี้นะเล่าให้ฟังนะครับโอ้โหนั้นพิมพ์บอกว่าเก็บความแค้นไว้ นะฮะเก็บความแค้นไว้เพื่อไม่รู้จะทำยังไงสามีของตัวเอง นะฮะ การที่คุณไปเที่ยวมาเนี่ยไปมาเนี่ยพิมพ์ไม่เคยว่า แต่ว่ากลับมาแล้วมาเที่ยวทะเลาะนะฮะซ้อมนะฮะจนปางตายมาหลายครั้งก็เลยทนไม่ได้เลยออกอุบายฮะวันไม่ได้ออกมาคือคิดไว้แล้วว่าครั้งนี้ถ้ามึงมาทำกับกูอีกพิมพ์คิดอย่างนี้นะฮะ กูเอามึงตายแน่ คุณรู้เรื่องไหมว่าน้องพิมพ์เขาไปเตรียมอะไรมา เขาไปเอาค้อนปอนมาครับค้อนปอนรู้ฟังน่าจะรู้จักค้อนปอนที่หัวใหญ่ๆที่เขาทำงานก่อสร้างนะฮะหัวใหญ่นะไม่ใช่ค้อนตะปูนะฮะมาเตรียมค้อนตัวนี้แหละไว้เลย กะไว้แล้วว่าผัวครั้งนี้ถ้ามันเกิดทะเลาะกูอีกเนี่ยคิดอย่างนี้เลยกูเอาแน่ นะฮะ สุดท้ายจริงๆฮะ มาถึงปั๊บก็โวกเวกโวยวายฮะ โวกเวกโวยวายนะครับด่านู่นด่านี่ซ้อม ซ้อมเสร็จคนเมาอ่ะคุณผู้ฟังไปนอนนะฮะ ตอนนั้นพิมพ์บอกว่าเก็บความรู้สึกนะครับเก็บมากแล้วตอนนั้นนะครับแต่คอนเนี่ยเตรียมไว้ละ มึงต้องตายกับกูคืนนี้คิดอย่างนี้เลยฮะ พอผัวไปนอน คนเมา พอหลังถึงพื้นถึงที่นอนก็หลับไม่รู้เรื่องอะไร พิมพ์บอกว่าตอนนั้นตอนที่ผัวหลับเนี่ย เขาไม่มีความสงสัยเลยครับตอนนั้นบอกตรงเลยพิมพ์บอกว่าความแค้นมันอยู่ในหัวสมองมาทั้งหมดเลย หยิบไปถือไปหยิบค้อนมาฮะค้อนปอนคุณผู้ฟังคิดดูว่าค้อนปอนอ่ะนะฮะหัวมันเท่าไหน พิมพ์บอกว่าเดินไปถึงปั๊บนะครับที่ผัวนอนอยู่เนี่ย ง้างค้อนปอนสุดมือเลยฮะแล้วก็ ฟาดลงไปที่ศีรษะเลย ตอนนั้นนะครับโอ้โหคือผมฟังแล้วเนี่ย ผมสะดุ้งนะฮะ พี่ว่า พอฟาดลงไปปั๊บเนี่ย สามีของเขาที่เขามองดูนะครับกระฉูด แล้วก็ชักกระเดวกระเดวเลยชักดิ้นชักงอนะครับชักเหมือนว่าโดนเหมือนกับว่าปลาโดนทุบหัวอะไรอย่างเงี้ยเลย เท่านั้นไม่พอทุบครั้งเดียวพอคุณฟังใช่ไหมว่าพิมพ์ยกค้อนขึ้นมาอีกแล้วก็กระหน่ำซ้ำตีลงไปสมองหมดเลย โอ้โห นะครับเท่านั้นแหละนะฮะ พอรู้แล้วว่าสามีตัวเองเนี่ย ตายแล้ว นะฮะสิ้นใจนะฮะตอนนั้นแน่นิ่งแล้วสมองเละหมดแล้วหัวแตกนะครับ โดนละครปอน ตัวเองไม่รู้ทำยังไงฮะ รอฮะนั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละไม่ทำอะไรข้างบ้านเนี่ยนะครับที่นอนเนี่ย เต็มไปด้วยเลือดทั้งนั้นเลย ตัวเองก็เลยรอฮะรอจนสว่างไม่ไปไหนนะฮะรอเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดนะครับมีเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็แจ้งไปจริงๆนะครับว่ามีการทะเลาะขึ้นมาที่นี่นะครับแล้วก็มีการฆ่ากัน นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมาจับน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ก็เลยได้มาอยู่ในคุกตรงนี้แหละนะครับที่ป้าแอดกำลังนั่งฟังน้องพิมพ์เล่า โอ้โห ป้าแอดว่าแกเนี่ยมีความรู้สึกว่ามองสายตาแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้คงไม่ชั่วนะครับมาแต่กำเนิดหรอก นะฮะเขาน่าจะจิตใจดีแต่ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยก็เหมือนที่เขาเล่ามานี่แหละ อาจจะทนไม่ไหวแล้วจริงๆ แกก็เลยพยายามปลอบใจน้องพิมพ์นะครับว่าเนี่ยพิมพ์ ถ้าเกิดว่ายังไงนะรู้สึกว่าป้าเนี่ยถูกชะตากับหนู ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวขาดเหลืออะไรเดี๋ยวป้ามาเยี่ยมก็ได้นะ แกพูดอย่างนี้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์เนี่ย พ้นอิสรภาพเมื่อไหร่เดี๋ยวป้ามารับ นะครับแล้วก็ไปอยู่กับป้า โอ้โหนี่คือใจของป้าแอด นะครับ ในที่สุดนะครับน้องพิมพ์พ้นโทษนะฮะพ้นอิสรภาพนะครับตรงนั้นป้าแอดไปรับจริงๆฮะ นะครับไปรับมาอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าน้องพิมพ์เนี่ยเขาไม่มีญาตินะตอนนั้นนะครับ แอดแกก็ไม่มีสามีพาน้องพิมพ์มาอยู่ด้วยกัน นะครับก็ไปช่วยงานที่บ้านล่ะนะฮะแล้วก็ค่อยว่ากันนะประมาณนี้แหละก็เลี้ยงดูไปก่อนนะครับก็เห็นว่าถูกชะตากัน นะครับวันแรกฮะที่ ป้าแอด พาน้องพิมพ์ไปที่บ้านนะครับก็น้องพิมพ์ก็โอเคดีนะฮะ นะครับช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะครับบางทีข้างบ้านก็ ไปช่วยปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้แหละก็ดีนะฮะแล้วมันอยู่มาวันหนึ่งครับ ตอนนั้นน้องพิมพ์ว่า แกเนี่ย กำลังที่ รดน้ำต้นไม้อยู่นะฮะข้างบ้านนะครับจู่ๆแกหายหลังเลย นะครับหายหลังเลยนะฮะ แกตกใจมากมันเป็นเพราะไม่รู้อะไรนะฮะคิดว่าไอ้แกโดนอะไรหรือเปล่าแต่ตอนที่แกหายหลังตึงเนี่ย มันไม่ได้เจ็บที่หลังอย่างเดียวมันเจ็บที่หัวด้วย มันเจ็บที่หัวด้วยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรฮะก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนะครับก็เลยพยายามที่จะนั่งลงที่ใต้ต้นไม้นั่งลงเพื่อที่จะดูต้นไม้อ่ะคุณต้นเล็กๆอ่ะ จู่ๆก็เหมือนกับว่ามีคนมาดึงผมอ่ะดึงผมที่หน้าผากแล้วก็ให้ล้มลงเป็นครั้งที่สอง โอ้น้องพีตอนนั้นแกตกใจมากนะฮะแกก็เลยรีบวิ่งออกไปจากตรงนั้นเลย แล้วก็ไปคุยกับป้าแอดนะบอกว่าป้าแอดเนี่ย ป้าเชื่อเรื่องผีไหม โอ้แกพูดอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะฮะป้าเชื่อเรื่องผีไหม ป้าแอดบอกก็ ถ้าเกิดเจอก็คงเชื่อนะถ้าเกิดไม่เจอก็คงไม่เชื่อแกก็พูดอย่างนี้ เลยน้องพิมพ์เล่าให้ฟังนะว่า ป้าเมื่อกี้อ่ะ เหมือนมันมีลางสังหรณ์นะ ว่าสามีเข้ามาโอ้ย นะฮะว่าสามีเข้ามานะฮะแล้วก็มาดึงผมด้วยไปบอกว่าจริงเหรอ เป็นไปได้เหรอ น้องพิมพ์บอกว่าจริงป้าสองครั้งเลยเนี่ยพิมพ์ยังเจ็บหัวอยู่เลยเนี่ยดึงที่ศีรษะดึงผมอะว่าเห็นเหมือนคล้ายๆกับสามีเขาเลยที่ตายไปอะ ไปบอกว่าเอ้ย น้องพิมพ์คิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยเหตุการณ์มันนานแล้วนะหลายปีนะพิมพ์ติดคุกไปตอนนั้นพิมพ์ติดคุกไป 4-5 ปีเห็นว่า 4-5 ปีนะฮะเขาโทษมาอะไรบ้างนะฮะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ แต่พิมพ์เขามีความรู้สึกว่ามันเป็นจริงนะครับว่าแฟนเขา มาทำเขาครับแบบอยู่ไม่ค่อยได้อะนะฮะต้องให้ป้าแอดเนี่ยพาไปหาพระ เพื่อที่จะไปปรับน้ำมนต์แล้วก็ไปจริงๆนะอีกวันหนึ่งไปหาพระที่วัดครับ พอไปหาพระที่วัด นะฮะพอไปหนึ่งนั่งปั๊บนะไม่ทันได้พูดอะไรเหมือนกับว่าแม่พระองค์นี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินนะฮะ พระแกก็พูดออกมาว่า รู้ไหมเวรกรรมที่ตัวเองทำเนี่ยที่เจ้าทำกับเขาไว้เนี่ย เขากำลังจะมาเอาคืนนะเอ้า คือตอนนั้นยังไม่ได้พูดอะไรกันนะฮะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแต่ว่าพระพูดขึ้นมาก่อนแล้วนะ ป้าแอดบอกว่าเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย หลวงพ่อบอกว่าจริง รู้ไหมว่าตอนนี้เขาตามอยู่ ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อช่วยไม่ได้นะ เรื่องแบบนี้มันแล้วแต่เวรแต่กรรมจริงๆอ่ะใครทำกรรมไว้ก็มันก็ต้องได้รับอย่างนั้นแหละหลวงพ่อช่วยไม่ได้แต่ก็จะให้แบบกำลังใจได้ประพรมน้ำมนต์อะไรได้นะครับหลวงพ่อก็ประพรมน้ำมนต์ให้ นะครับให้กับน้องพิมพ์ นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยสบายใจ นะฮะวันนั้นคุณลองเชื่อไหมพอเสร็จจากกุฏิหลวงพ่อกำลังที่จะเดินไปขึ้นรถนะฮะ ตอนนั้นนะฮะน้องพิมพ์กำลังจะเปิดประตูรถขึ้นรถ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาจากไหนไม่รู้นะฮะ วิ่งมาถึงปั๊บนะฮะตีเข้าที่ด้านหลังท้ายทอยนะฮะตีเลยนะฮะตีกับมือนี่แหละกับหมัดนี่แหละ จนน้องพิมพ์ล้มตึงลงไปเลย มันแปลกมาก นะฮะ แล้วป้าแอดก็เห็นปั๊บตกใจนะฮะ วิ่งมาเลยนะฮะเปิดประตูวิ่งออกมาเลยว่าเฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยคุณมาทำกับเขาได้ยังไงคุณมาตีเขาทำไม ไม่ได้รู้จักกันนะจู่ๆคุณมาตีกันนะพิมพ์บอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้จักนะแต่มาตีน้องพิมพ์เนี่ยล้มหายตึงไปเลย ตีเท่านั้นไม่พอผู้หญิงคนนี้พูดขึ้นมาว่าผู้หญิงที่ตีอะนะฮะ ว่ามึงไม่ต้องหนีกู กูหามึงเจอแล้ว กูหามึงเจอแล้วมึงไม่ต้องหนีกูพูดมาอย่างนี้เลยเอ้างงกันใหญ่ทีนี้เอ๊ะ เจออะไรนะฮะต้องพิมพ์บอกว่า เราไม่เคยรู้จักกันเนี่ยแล้วมาตีได้ไงมาทำอย่างนี้ได้ไง อยู่สักพักเดียวดูฟังตรงนี้ความเชื่อเลยนะครับ อยู่สักพักเดียวผู้หญิงคนนั้นที่มาตีน้องพิมพ์เนี่ยจู่ๆเหมือนกับว่าเขา ชักขึ้นมานะครับชักขึ้นมาเหมือนกับว่ามีตัวอะไรออกไปจากตัวเขานะครับเหมือนกับว่าร่างเนี่ย พอออกไปปั๊บเนี่ยเขามายืนอยู่เขางงมากนะฮะเขางงมากว่าเขามายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงนะฮะป้าแอดบอกว่าไม่ได้คุณมาตีเขานะฮะมาตีเนี่ยมาตีน้องพิมพ์เนี่ยตีจนเขาล้มอ่ะแล้วจู่ๆคุณมาพูดว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่ได้นะ เขาบอกเขายกมือไหว้ครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงๆฮะ แต่ว่าสังเกตไปคุณผู้ฟัง ผู้หญิงถ้าเกิดตีกันตบกันเนี่ยผู้หญิงถ้าเกิดตีคือต้องใช้ฝ่ามือตบใช่ไหม แต่นี้ผู้หญิงคนนี้ใช้กำปั้นใช้หมัดนะฮะตีลงที่ท้ายทอยของน้องพิมพ์เลย มันเหมือนกับว่ามันผู้ชายก็ทำอ่ะนะฮะ ทีนี้แหละสองคนนี้อยู่ไม่เป็นสุขนะทั้งพี่แอดนะป้าแอดกับน้องพิมพ์คิดว่าแน่แล้ว น่าจะเป็นสามีของน้องพิมพ์แน่นอนเลยมาเข้าสิงเขาหรือเปล่านะครับเหมือนหลวงพ่อที่บอกว่าตามมาตามมาตามอยู่ เคลียร์ได้วันนั้นนะครับเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นได้ก็ไม่เอาเรื่องเอาความอะไรกันกลับไปถึงบ้านนะ ก็นั่งคิดโน่นนี่นั่นนะฮะสารพัดคิดโดยเฉพาะพิมพ์ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยมันหลายปีแล้วด้วย ทำไมมันไม่ทำกูเมื่อก่อนวะคิดอยู่อย่างนี้แหละทำไมมันมาตามกูถึงตอนนี้วะ โอ้ หลายเรื่องฮะตอนนี้นะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งดูฟัง วันที่จบชีวิตน้องพิมพ์ครับ วันนั้นป้าแอดนะฮะ นอนอยู่ ตอนกลางคืน นะครับ แล้วก็น้องพิมพ์ก็นอนอยู่คนละห้องกันนะฮะที่บ้านหลังนี้ ตอนดึกตอนนั้นนะครับป้าแอดบอกว่าแกได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน โอ้ยขนลุกเลย ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจังตึงจังนะฮะแกคิดว่าแกฝันไปหรือเปล่าตอนแรกนะฮะคลับคล้ายคลับคลาหรือว่าฝันหรือเปล่า แต่มาดูอีกทีหนึ่งมันไม่ได้ฝันน่ะมันคือความจริงแกพยายามเอียงหูฟังว่าคนทะเลาะตีกันตรงไหน แกลุกขึ้นจากที่นอนครับ ป้าแอด ลุกขึ้นเปิดประตู ห้องตัวเอง แล้วก็ออกไปดู ป้าแอดบอกว่าเห็นครับ เห็นร่างผู้ชายกำลังเอาเชือกนะฮะมัดคอ นะครับมัดคอน้องพิมพ์ลากออกมาห้อง จากที่นอนลากออกมานะฮะลากออกมาไม่พอฮะ ตบทุบ ที่ศีรษะ ทุบหัว ทุบท้ายทอยทุบหน้า นะฮะแกเห็นอย่างนั้นเลย แกอึ้งเลยฮะตอนนั้นแต่แกยังแต่ว่ากูฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ย แต่จริงแล้วไม่ฝันนะ ครับ แต่แกทำอะไรไม่ได้ตอนนั้น แกพยายามที่จะเอาวะ นึกนะครับนู่นนี่นะครับเพื่อที่จะช่วยน้องพิมพ์ ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับร่างตนนั้นเนี่ยร่างใหญ่มากนะครับแกคิดไว้เลยว่าต้องเป็นผัวหรือว่าเป็นสามีของน้องพิมพ์แน่นอนนะที่มาทำแบบนี้ นะครับพอร่างน้องพิมพ์ นิ่งนะฮะ นิ่งไป ร่างนั้นก็หายไปฮะ ตาป้าแอดตอนนั้นป้าแอดบอกว่าแกสว่างเลยครับตาสว่างเลยตอนนั้น นะฮะเปิดไฟขึ้นมาดู โอ้โหอันนี้จ้าคุณฟังเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องจริงจริงๆฮะวันจบชีวิตของน้องพิมพ์ผู้หญิงคนนี้ที่ติด สภาพศพของน้องพิมพ์นะฮะตอนนั้นเนี่ยป้าแอดบอกว่าเลือดเนี่ยออกทางจมูกทางปากทางหู ที่หัว คือออกจากที่หัวเลยอะ เลือดนองพื้นเลยฮะ ชีวิตของน้องพิมพ์จบนะครับที่บ้านของป้าแอด นะที่แกมานะครับเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันถูกชะตากันมาอยู่ด้วยกันผลสุดท้าย เวรกรรมจริงๆนะฮะ ไม่คิดเลยว่ามันจะมีอยู่จริงๆวิญญาณแล้วไม่คิดเลยว่าวิญญาณเนี่ยมันจะตามมาคาดแค้นจนถึงทุกวันนี้อ่ะคุณผู้ฟัง หลังจากนั้นป้าแอดก็เลยได้แจ้งตัว แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ทางมูลนิธิเนี่ยเขาก็มากันที่บ้านนะครับ มาเอาศพนะครับของน้องพิมพ์ไป นะฮะเขาก็ไม่หรอกนะฮะว่า ป้าแอดเนี่ยจะทำน้องพิมพ์ขนาดนี้นะฮะก็ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมโดยที่ว่าป้าแอดจะทำเองมันไม่ใช่นะฮะ นะครับไปแล้วเนี่ยเป็นการที่ว่าเหมือนที่ป้าแอดเล่าให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆจนในที่สุดน้องพิมพ์ก็จบชีวิตลงฮะ นะครับก็ป้าแอด เป็นเจ้าภาพนะครับจัดงานศพให้ คนที่ถูกชะตาจริงๆนะครับคิดถึงแล้วก็รักกันจริงๆป้าแอดบอกว่าทุกวันนี้นะฮะทุกวันนี้นะครับ ป้าแอดเนี่ยกำลังจะไปสร้างนะครับ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นะครับมีเนื้อที่มีที่ดินอยู่พื้นหนึ่งแล้วก็จะสร้างร้านอาหาร ตอนนี้ป้าแอดบอกว่าป้าแอดทำศาลให้ด้วยนะ ทำศาลขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องพิมพ์อยู่ฮะโอ้โหคุณผู้ฟัง นี่ เรื่องนี้ที่ ผมได้ฟังมา จากป้าแอดที่แกเล่าให้ฟังนะครับ เนื้อเลยคุณผู้ฟังนะครับร้อนมากเรื่องนี้ เป็นเหตุการณ์ที่กรรมจริงๆฮะ กับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยฮะที่ ฆ่าสามีด้วยการทุบหัวกับค้อนปอน นะฮะจนสมองเละหัวแตกเละหมดเลยนะฮะตัวเองติดคุก นะฮะติดคุกนะฮะบังเอิญไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งนะครับถูกชะตากันก็พาออกมาติดคุกออกจากคุกก็พาออกมาที่บ้าน จนนะครับหลายปีอะนะคุณผู้ฟังนี่ดูติดคุกอยู่หลายปีแล้วออกมาวิญญาณยังอาฆาตนะฮะ วิญญาณสามีเขาตามมา นั่นแหละเขาบอกว่ากรรมเวรกรรมนะฮะชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตจริง สามีของเขาก็มาเอาชีวิตนะครับของภรรยาตัวเองคืนที่ทำไป จนในที่สุดนะครับตอนนี้ก็มีแค่ศาลนะฮะของพิมพ์ที่ตั้งไว้ที่ป้าแอดบอกว่าตั้งไว้ให้น้องพิมพ์นะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศไทยคุณผู้ฟังเอาแค่นี้เลยกันนะครับเอาละนะครับนี่คือ เรื่องที่เอามาแชร์ให้ฟังกันฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะครับที่ นะฮะใช้ดุลพินิจแล้วกันนะคุณผู้ฟังนะครับแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับก็เป็นอุทาหรณ์ได้ด้วยสำหรับเรื่องนี้